บัดนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบห้า ที่ข้าพเจ้า Onchada จันทรสถาพร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยาวหัง สัมมาสโมสริทธวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยญญาณยุตะคุณโยคะวสปวตัง อสุมิตยัมหิปิตเถวะยะถาติทันเต เอกังวินาตทิตะเรสมะสัมภเวนะ โลเกกะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตัง คัมภีระยันวิสยังอติทุทัสถัง วินยูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกทันจุปะลัพพนียัง เกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนะสิสุทธปสาทฐานัง ปุญญธิกานะมะสมุตตมะปุญญภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานะชัชฉิกิริยายุปนิสยถัง สัมมากิเลสมละโสธนะสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรณังคมะนียะเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตติงทิวังคณเนสุนามัสสมานา ปูชีมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตา ตัฏฐานุปริจริยาสตารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจตถาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโต โลกุตลาภิสัมมโยนิยโตสุโพชัง ตัสสูปนิสยจยายะอยัมปิโหตุ วัตถุตะเยปริจิโตสุปสาทกาโร แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโท สามังวพุตโต สุขโตวิมุตโต มารสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะนาทันจะวินายกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัทธุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นินญานิโกธรรมทะรัสสะธารี สาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมัง วิธิตัง กโรติ สังฆัง วรันตัง ศิรสา นะมามิ พุทธานุพุทธัง สมสีลทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนะโมกาลอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัทัสสะรัตนยัสสะสาธุกัง นะโมโอมากาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมกาลปภาเวนะวิคชันตุอุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมกาลสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา